สำหรับวีดีโอนี้เราจะมาดูวิธีใช้ออปชันต่างๆของเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างเส้น selection เช่น Feather Rounded Corner มุมโค้งมน การกำหนดขนาดคงที่และการกำหนดขนาดของเส้น selection ขณะอยู่ที่เครื่องมือ Rectangle Select ตัวเลือกสำหรับการสร้างเส้น selection ของเครื่องมือจะแสดงอยู่ที่นี่ และมีโหมดการสร้างเส้น selection ต่างๆที่ผมได้แสดงไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้ จากนั้นก็มีตัวเลือกสำหรับการลดรอยหยักซึ่งจะทำให้ขอบของเส้น selection นั้นเรียบขึ้น เพื่อไม่ให้ส่วนโค้งของเส้น selection ดูหยาบและขรุขระ ส่วนต่อไปคือ Feather Edge ซึ่งใช้ในการทำให้เส้น selection มีขอบแบบอ่อนไม่แข็งกระด้างและเมื่อคุณเปิดใช้งานจะมีตัวเลือกในการตั้งค่าที่เรียกว่า Radius และเมื่อคุณเปิดใช้คุณสามารถควบคุม Radius สำหรับเส้น selection ว่าคุณต้องการให้ขอบอ่อนนุ่มแค่ไหน ตัวควบคุมจะอยู่ในรูปแบบของตัวเลื่อน ซึ่งทำงานเหมือนกับตัวเลื่อนทั้งหมดใน GIMP คุณสามารถคลิกที่ครึ่งบนของตัวเลื่อน เพื่อตั้งค่าที่จุดนั้นโดยลากแถบเลื่อนครึ่งบนเพื่อเปลี่ยนค่าอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าหากเลื่อนเคอร์เซอร์ของคุณลงไปที่ครึ่งล่างของตัวเลื่อน จะทำให้การลากเปลี่ยนค่าช้าลง หรือจะใช้วิธีคลิกเข้าไปแล้วพิมพ์ค่าใหม่ก็ได้ และเมื่อพิมพ์แล้วก็ให้กดปุ่ม Return หรือ Enter เพื่อยอมรับค่านั้น และคุณยังสามารถใช้ลูกศรขึ้นและลงเพื่อเปลี่ยนค่าได้อีกด้วย ตอนนี้ผมจะแสดงให้เห็นการทำงานของ Feather โดยขั้นแรกผมจะยกเลิกการเลือกไปก่อน และผมจะลากเส้น selection แบบที่ไม่ได้กำหนดค่า Feather ซึ่งขอบของเส้นนั้นจะเป็นแบบคมชัด จากนั้นเลือกแก้ไขและเลือกเติมด้วยสีพื้นหน้าแล้วคลิกที่ด้านนอกเส้น selection เพื่อยกเลิกเส้น selection และตอนนี้ผมจะเปิดหรือเลือกที่ส่วนของ Feather แล้วคลิกที่ครึ่งล่างของแถบเลื่อน และตั้งค่า Radius ไว้ที่ 25 พร้อมกับลากเส้น selection และเลือกแก้ไขและเติมสีพื้นหน้าอีกครั้ง เสร็จแล้วก็ยกเลิกเส้น selection และตอนนี้คุณสามารถที่จะเห็นความแตกต่างที่ขอบระหว่างการใช้ และไม่ใช้ Feather ผมจะปิดส่วนของ Feather นอกนั้นก็ในส่วนของ Rounded Corner ซึ่งใช้ในการทำให้ขอบของเส้น selection นั้นโค้งมนและการกำหนดขนาดของ Radius ของมุมเหล่านั้นก็สามารถใช้แถบเลื่อนและอื่นๆได้เช่นกัน สำหรับในส่วนของ Expand from Corner ก็คือการกำหนดให้เกิดการลากเส้น selection จากกึ่งกลาง ซึ่งจะเหมือนกับการกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ก่อนที่คุณเริ่มลากเส้น selection นั่นเอง คุณยังสามารถทำการสร้างเส้น selection ด้วยการกำหนดอัตราส่วนแบบคงที่ โดยการเลือกกาเครื่องหมายที่ส่วนนี้ จากนั้นก็ป้อนอัตราส่วนที่คุณต้องการ เช่น 4x3 แล้วลาก นอกจากนี้ยังมีปุ่มเพื่อสลับอัตราส่วนระหว่างการวางแนวนอนและแนวตั้งได้อีกด้วย หรือคุณสามารถกำหนดขนาดคงที่ เช่น 300x300 แล้วลากเพื่อสร้างเส้น selection จากขนาดที่ล็อกไว้ หรือจะใช้การกำหนดความกว้างหรือความสูงที่เฉพาะเจาะจงก็ได้ และจากส่วน Position คุณสามารถวางเส้น selection ให้ได้ตำแหน่งอย่างแม่นยำ ซึ่งกำหนดโดยการป้อนพิกัด x และ y ถ้าคุณป้อนพิกัด x และ y เท่ากับ 0 ซึ่ง 0 ก็คือตำแหน่งมุมบนซ้ายของแคนวาส ส่วนไฮไลท์จะเป็นการสร้างเอฟเฟกต์สปอตไลท์ให้กับเส้น selection โดยการหรี่แสงทุกอย่างนอกเหนือจากส่วนของเส้น selection โดยการหรี่แสงที่อยู่นอกเส้น selection โปรดรู้ว่าเอฟเฟกต์สปอตไลท์จะเปิดเฉพาะเมื่อมี handle แสดงภายในเส้น selection และเมื่อคุณคลิกเพื่อซ่อน handle ก็จะเป็นการซ่อนเอฟเฟกต์ไฮไลท์เช่นกัน แต่ถ้าต้องการให้เห็นไฮไลท์อีกครั้ง ก็เพียงคลิกเมาส์อีกครั้งเพื่อนำกลับมา นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการกำหนดให้แสดงเส้นไกด์ที่อยู่ในส่วนของเส้น selection ได้เช่น เส้นกลาง เส้นสามส่วน เส้นทแยงมุมเป็นต้น ส่วนที่แถบ Auto Shrink จะใช้สำหรับลดขนาดแบบอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้คุณสามารถย่อขนาดของเส้น selection ให้พอดีกับวัตถุที่กำหนดไว้ได้อย่างชัดเจนในภาพของคุณ แต่ถ้าเป็นภาพถ่ายที่มีรายละเอียดมากๆจะไม่มีผลใดๆเพราะจะใช้งานได้กับภาพกราฟิกที่เรียบง่ายเท่านั้น และตัวเส้น Selection Shrink Merge จะบอกให้GIMPพิจารณาเลเยอร์ทั้งหมดไม่ใช่แค่เลเยอร์ที่ใช้งานอยู่เมื่อย่อขนาด และที่ด้านล่างยังมีปุ่ม สำหรับรีเซ็ตเพื่อรีเซ็ตตัวเส้น selection โดยให้ออปชันของเครื่องมือที่มีการกำหนดไว้ต่างๆทั้งหมดกลับไปเป็นค่าเริ่มต้น และปุ่มสำหรับบันทึกการตั้งค่าสำหรับตัวเส้น selection ไว้เป็น Preset เพื่อให้คุณสามารถเรียกใช้กับตัวเส้น selection ทั้งหมดได้ด้วยเพียงคลิกเดียวซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะแสดงไว้ในวีดีโอต่อๆไป และสำหรับวีดีโอนี้ก็ได้เห็นวิธีการตั้งค่าตัวเลือกหรือออปชั่นต่างๆที่สามารถใช้กำหนดให้กับเส้น selection เพื่อความสะดวกในการทำงาน